วันที่ 21 พฤศจิกายน พิซซ่าฮัท 1150 แบรนด์พิซซ่าระดับโลก ภายใต้การบริหารงานของบริษัท พีเอช แคปปิตอล จำกัด เปิดตัวร้านคอนเซปต์ใหม่ พิซซ่า แอนด์ บาร์ แห่งแรกของประเทศไทย และนับเป็นแห่งแรกของเอเชีย และแห่งที่ 2 ของโลก ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างพิซซ่าฮัทประเทศไทย และเคสคาเฟ่เพื่อดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก พิซซ่า แอนด์ บาร์ แห่งแรกในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าจังซีลอนภูเก็ต ตั้งอยู่ที่ชั้น 1 โซนเดอะการ์เด้น ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองจังหวัดภูเก็ต พร้อมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ด้วยความพิเศษของร้านพิซซ่าแอนด์บาร์สาขานี้ได้แก่ เมนูพิซซ่าซิกเนเจอร์หลายเมนูที่รังสรรค์โดยเชฟออฟ ณัฐวุฒิธรรมพันธ์ ซึ่งเป็นเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ซึ่งเพิ่มรสชาติความอร่อยเมื่อทานพิซซ่า ร่วมกับเครื่องดื่มสูตรพิเศษของร้านเคสคาเฟ่ มีทั้งสมูทตี้ผลไม้ ค็อกเทล เบียร์ และกาแฟที่มีเมล็ดพันธุ์ให้เลือกหลากหลาย รวมถึงเมนูลอนกา เช่น ไอซ์ลองกาโน่เป็นต้นที่มีบริการเฉพาะสาขานี้เท่านั้น กมลสุทธพรังสี ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส และประธานกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม บริษัทโทริเซนไทยเอเยนซีจำกัดมหาชนหรือ TTA กล่าวว่าร้านพิซซ่าฮัทคอนเซปต์ใหม่พิซซ่าแอนด์บาร์แห่งแรกของโลก อยู่ในประเทศเปรู ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี ทางพิซซ่าฮัทประเทศไทยจึงได้เห็นโอกาสที่จะเปิดตัวร้านคอนเซปต์พิซซ่าแอนด์บาร์ในประเทศไทยบ้าง ซึ่งเราเห็นว่าร้านพิซซ่าฮัทสาขาจังซีลอนที่ภูเก็ตเหมาะสมกับคอนเซปต์นี้มากที่สุด ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์การค้าจังซีลอน มีมากถึง 17 ล้านคนต่อปี ซึ่งทางร้านพิซซ่าแอนด์บาร์สาขานี้มีพื้นที่ทั้งในส่วน indoor และ outdoor ที่จะรองรับลูกค้านั่งรับประทานที่ร้านได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมด้วยเมนูที่รังสรรค์โดยเชฟออฟ เชฟชื่อดังระดับประเทศ ปัจจุบันร้านพิซซ่าฮัทมี 185 สาขาทั่วประเทศ สำหรับร้านคอนเซปต์ใหม่พิซซ่าแอนด์บาร์อยู่ที่ชั้น 1 โซนเดอะการ์เด้น ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองจังหวัดภูเก็ต เป็นสาขาเปิดใหม่ล่าสุดและเป็นสาขาที่ 6 ในจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายอำนวย พีสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายกมลสุทธปรังสี ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม บริษัทโทริเซนไทยเอเยนซีจำกัด และเชฟออฟณัฐวุฒิธรรมพันธ์ เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ร่วมพิธีเปิดร้านพิซซ่าฮัทคอนเซปต์ใหม่พิซซ่าแอนด์บาร์อย่างเป็นทางการ ที่ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองจังหวัดภูเก็ต โดยมีแขกผู้มีเกียรติ ผู้นำท้องถิ่น ผู้บริหารเคสคาเฟ่และผู้บริหารจากพิซซ่าฮัทร่วมแสดงความยินดี ชาลิสา เกษมพิมลพร ทีมข่าว ThaiSkyTV รายงาน